การใช้สารเคมีและยากำจัดศัตรูพืชมากเกินจำเป็น โดยเฉพาะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสัก ส่งผลให้คุณภาพน้ำในแม่น้ำเสื่อมโทรมลง กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนหนึ่งเล็งเห็นถึงความจำเป็นของการสร้างจิตสำนึกแก่เกษตรกรที่ดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร ซึ่งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปัจจุบันได้มีภารกิจที่ดำเนินการด้านเกษตรกรรมรวมทั้งสิ้น หก โครงการ หนึ่ง โครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์แม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสักด้านเกษตรของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนหนึ่งระยะที่สอง สอง โครงการส่งเสริมรายได้ผลิตผลจากเกษตรอินทรีย์จากลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักและลุ่มน้ำสาขาของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนหนึ่ง สาม โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชหลักจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักและลุ่มน้ำสาขา สี่ โครงการส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยและได้มาตรฐาน ห้า โครงการพัฒนาการผลิตและการค้าสินค้าเกษตรปลอดภัยและได้มาตรฐาน หก โครงการรักษาสมดุลระบบนิเวศเจ้าพระยาและป่าสักดำเนินงานโดยเกษตรจังหวัดสระบุรีได้สร้างเครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรลุ่มน้ำเจ้าพระยาและป่าสักจัดทำต้นแบบการทำเกษตรกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อการอนุรักษ์ป้องกันและควบคุมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนสืบไป